อ่ะกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Baw Channel นะครับผมเราอยู่กันในเกม laghaim Online นะครับเซิร์ฟไก่ปิ้งนะครับผมอ่ะ เดี๋ยววันนี้มีหลายคนถามกันเข้ามาเรื่องการยัด orb อาวุธนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อาวุธเนี่ยมันจะมี option ข้างบนเห็นไหมครับพวกพลังโจมตีขั้นต่ำพลังโจมตีขั้นสูง อัตราโจมตีโจมตีรุนแรงโจมตีอย่างระเบิดนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่ามันใช้หินอะไรยัดบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมลองดูนะ นี่นะครับอาวุธที่ไม่มีออฟนะ ขวานไม่มีออฟนะครับ ในอาวุธนะครับ มันจะใช้หินได้มากกว่าในชุด1หินนะครับ1ก้อนก็คือ เป็นหินตุ๊กแกนะครับตัวนี้จะทำให้มันตีอาวุธแล้วไม่มิดนะครับ หินตุ๊กแกในอาวุธนะครับจะใช้ทั้งหมด3ก้อนนะครับผม ส่วน หินน้ำตาลนะครับตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้งอาวุธและก็ชุดนะครับ นี่นะครับอาวุธและก็ชุดนะครับ ส่วนหินปลาเนี่ยก็ได้ทั้งอาวุธและก็ชุดนะครับ หินดำก็เหมือนกันนะครับจะได้ทั้งอาวุธและก็ชุดนะครับ มาลองยัดดูนะครับ หินตุ๊กแกนะครับผมเดี๋ยวผมเทสได้ดูนะ1ก้อนพอโอเคเนี่ยหินตุ๊กแกเนี่ยมันจะได้อัตราการหลบหลีกลดลงหรือว่าตีศัตรูแล้วไม่มิดนะครับตี monster เนี่ยเราก็จะตีแล้วไม่มิดนะครับผม ส่วนหินน้ำตาลนะครับ หินน้ำตาลเนี่ย จะยัดเป็นเพิ่มโจมตีนะครับอันแรกนะครับจะเป็น โจมตีขั้นต่ำนะครับเพิ่ม1นะครับผมอันที่2นะครับ เป็นโจมตีขั้นสูงนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะยัดได้ อย่างละ3ก้อนนะครับผมส่วนอันที่3นะครับ อันที่3ก็คือโจมตีอย่างรุนแรงเพิ่มขึ้น 3% นะครับผม ส่วนหินปลานะครับมาดูกันนะครับหินปลาจะมี2ออฟนะครับผม ออฟที่1นะครับ อัตราโจมตีนะครับผมอัตราโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนออฟที่2นะครับ โจมตีอย่างแรงระเบิดนะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะยัดได้1ออฟต่อ3เม็ดนะครับผม หินดำนะครับมาดูครับหินดำจะได้ออฟเดียวนะครับ หินดำจะได้อัตราการโจมตีนะครับผม 2% นะครับอยู่ที่ 2% นะฮะ ก็การยัดหินก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม หินพวกนี้นะครับหาจากไหนนะครับหินดำนะครับส่วนมากจะ drop จาก ห้ององคลักษ์บอสแลบนะครับบอสแลบนะฮะ4ตัวนะครับผม หินปลาก็เหมือนกันนะครับห้ององคลักษ์บอสแลบนะครับ4ตัวนะครับส่วนหินตุ๊กแกนะครับ drop จากลูกงูนะครับ เป็นลูกงูนะครับลูกงูที่เป็นบอสของงูเล็กอะครับ อยู่ที่ map ดิมิตอนนะครับ ตัวหินตุ๊กแกนะครับผมกับเปิดกล่องนะครับหินทั้งหมดก็เปิดกล่องได้หมดนะครับผมพวกกล่องครบกล่อง copper gold silver อะไรพวกนี้นะครับผม ในเรื่องของหินก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ก็ฝากติดตามช่องกันด้วยนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาแนะนำอะไรดีๆอีกก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ